สวัสดีค่ะ วันนี้ร้าน Handsomefilmsnap จะมาพูดถึงวิธีการใช้งานเจ้าตัว Fujifilm instax mini 7s นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เรื่องของถ่านนะ เจ้ากล้องตัวนี้ใช้ถ่านเป็นถ่านอะคาไลจำนวน 4 ก้อนนะคะ ให้ใช้เป็นถ่านชนิด AA นะคะ ก็ เจ้าแบรนด์ที่แนะนำก็จะเป็นยี่ห้อ Panasonic นะคะ มี หาซื้อได้ง่ายทั่วไปนะคะ ส่วนถ้าเป็นแบรนด์อื่นก็หาซื้อได้ตามพวกร้าน Mr. DIY ไม่ก็ Daiso นะคะ ก็จะมีขายอยู่นะคะ ต้องเป็นถ่านอะคาไลเท่านั้นนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เรื่องของถ่านก็เปิดฝาหลังออกมาตรงนี้ได้เลยค่ะ ดึงตรงนี้ลงนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ใส่ตามขั้วที่เขาเขียนไว้นะคะ คือเวลาใส่เนี่ยต้องใส่ให้ตัวพลาสติกเนี่ย ตัวพลาสติกอันนี้ หุ้มเข้าไปข้างในนะคะ เพราะว่าเวลาดึง ถ่านออกมาเนี่ย มันก็จะใช้เจ้าตัวนี้ดึงออกมาได้นะคะก็การใช้งานของตัวกล้องนะคะ พอ เวลาเราจะเปิดเครื่องใช่ไหมคะ การเปิดปิดเครื่องเนี่ยก็คือการเปิดหน้าเลนส์ออกมาอย่างนี้นะคะ ถ้าเราจะปิดก็เลื่อนกลับเข้าไปนะคะ ก็ พอเราเลื่อนเปิดแล้วเนี่ย เราจะกดถ่ายใช่ไหมคะ เราก็ต้องดูตรงวงตรงนี้ก่อนนะคะ ว่าตอนแรกมันจะขึ้นสีแดงกระพริบกระพริบนะคะ แล้วมันก็จะไล่มาสีเขียวตรงนี้นะคะ ถ้าขึ้นสีเขียวแล้วแสดงว่าสามารถกดชัตเตอร์ถ่ายได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยว จะบอกว่ากล้องตัวนี้นะคะ ใช้ คือเวลาจะกดถ่ายเนี่ยเราต้องเปลี่ยนรูรับแสงเองก่อนนะคะ ก็สมมุติเราอยู่ที่มืดนะคะ เราก็จะปรับเป็นโหมดบ้านนะคะ โหมดบ้านคือโหมดที่จะปรับภาพให้สว่างที่สุดนะคะ ส่วนถ้าเลื่อนไปเรื่อยๆเนี่ย มันคือการปรับรูรับแสงนะคะ ถ้าเลื่อนสมมุติว่าเราอยู่ในพื้นที่ที่แดดจ้ามากๆนะคะ แล้วอยากปรับภาพให้มืดลงเนี่ยก็ปรับเป็นโหมดนี้นะคะ ถ้าเราอยู่ตรงที่แจ้งมากเราปรับรูปบ้านนี้รูรับแสงมันก็จะกว้างภาพที่ได้มันก็จะขาวมากๆนะคะเราก็ต้องปรับก่อนถ่ายรูปนะคะอันนี้โหมดตรงนี้นะจำนะคะ ก็ นี่นะคะเดี๋ยวจะให้ดูนะ นี่อันนี้คือรูรับแสงนะคะ ยิ่งรูกว้างเท่าไหร่ก็คือ ภาพก็ จะสว่างขึ้นเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะด้านใน เวลาเราปรับไปเรื่อยๆนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาสอน ใส่ฟิล์มกันก่อนเลยนะคะ ฟิล์มที่ใช้ก็ให้เป็นฟิล์ม instax mini นะคะ หาซื้อได้ทั่วไปนะคะ ตัวนี้ อันนี้จะเป็นฟิล์ม test ของแม่ค้าเองนะคะ เวลาจะใส่ก็เปิดฝาตรงนี้ออกนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปนะ ใส่ให้ตรงล็อกเลยนะคะ แล้วเวลาใส่เนี่ยสังเกตสีเหลืองตรงนี้จะต้องตรงกับตัวขีดด้านบนนะคะ แล้วก็ปิดฝาได้เลยค่ะ อันเท่านี้ก็ใช้งานได้แล้วค่ะ ตัวกล่องหนึ่งเนี่ยมันจะมี10ภาพนะคะ ส่วนตรงนี้มันจะเป็นตัวนับฟิล์มนะคะ ว่าเราถ่ายไปเหลือกี่ภาพแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ถ่ายกดไปรอบนึงแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นฟิล์ม test นะคะ ก็ถ้าเป็นรูปแรกมันก็จะขึ้นเป็นที่กั้นฟิล์มให้ก่อนนะคะ แล้วมันก็จะขึ้นจำนวนแบบนี้นะคะ10ภาพนะ ก็พอขึ้นสีเขียวแล้วก็ปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ ถ้าอยู่ที่บ้านก็อาจจะปรับสักประมาณ2โหมดนี้นะคะ แต่แม่ค้าแนะนำว่าปรับโหมดนี้น่าจะดีกว่า <laughs> ถ้าอันนี้มันอาจจะสว่างเกินไปสำหรับแม่ค้านะคะ ปรับก่อนถ่ายรูปกดถ่ายรูปทุกครั้งนะคะ ส่วนเวลาใส่ฟิล์มอยู่ในห้ามเปิดฝาหลังไม่งั้นแสงจะเข้าแล้วภาพที่ได้ก็จะหมายถึงภาพที่อยู่ในกับในนี้ก็จะเสียนะคะ แนะนำให้ก็คือให้ถ่ายครบจำนวนภาพ10รูปแล้วเอาออกมานะคะ เวลาก่อนกดถ่ายก็เล็งตรงนี้แล้วก็ปรับตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะ ใช้งานง่ายมากนะคะ สมมติเราอยู่ที่ที่มีแสงพอประมาณก็ปรับโหมดนี้ได้นะคะ ดูแล้วแสงมันก็จะแคบลง นี่นะคะพอเรากดถ่ายไปเรื่อยเลขมันก็จะลดลงนะคะ การใช้งานก็มีประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ